สบายดีเสือ เสือสบายดี ยังเลาะเล่นกับน้องเสือน่ะ พาทุกคนมาชม หมากน้ำเต้าเนาะพี่น้องอันนี้ หมากน้ำเต้านี่เกิดอยู่ในวัดเนาะ เพิ่นปลูกอยู่ในวัดเนาะพี่น้อง แส่วคำกำลังย่างอะ ย่างสิมาซื้อผักเนาะ อยู่ฮ้านใกล้ๆ นี่เนาะ ใกล้บ้านนี่เนาะพี่น้อง อันนี้หนทางเข้ามาบ้านแส่วคำเนาะ ถ้าเลี้ยวซ้ายเนาะ จะไปทางทุ่งสังนางเนาะพี่น้อง แส่วคำกำลังเลี้ยวซ้ายไปบ้านทุ่งสังนางเนาะนี่ นี่เนาะ ฮ้านค้าที่ว่าแส่วคำสิมาซื้อเนาะ ก็อยู่ที่นี่เนาะ ใกล้นี่เนาะ ย่างออกมา ตลาดน้อยเนาะอันนี้ <laughs> ฮ้านค้าน้อยแถวบ้านแส่วคำ ป้าเพิ่นก็มาซื้อผักเนาะ ผักกาดพี่น้อง
บ่ได้ บ่ได้โดนเลย
ผักกาดงามๆ แส่วคำก็จะเอามัดหนึ่ง เอาไว้เป็นลวกกินเนี่ยนะ
ยามนี่มันบ่มีหน่อไม้
กับแจ่วเนาะ
นางก็มี
สองอันซะ
ผักขะแยงก็มี
ผมเท่าไหร่นี่
ก็จะมี
12 นี่เราขายวาน
เอา 10,000
ซื้อ 10,000
นี่หอมป้อมนี่นะ
วานเขาขาย 10 แล้วเราซื้อ 10 เลย
โอ้ย ผักกาดนา ผักกาดนาขายจังได๋เจ้า
5,000 มัดหนึ่ง
กาดนา 5,000 พี่น้อง
คักแล้ว ซอยน้อยๆ
ถ้าเป็นเงินไทยก็สิประมาณ 15 บาท ฮ้านค้ามีน้องช้าง
บ่มีน้องช้างนะ
มีหลายกว่านี้ หันออกโซ่สองตัว
แม่นบ่
เออ
ออกโซ่สองตัว
เออ
คู่ละเท่าใดล่ะนี่ น้องช้าง
คู่หนึ่ง 100,000 กีบ
100,000 กีบ
พอลดอยู่
อ๋อ 100,000 ก็ 300 บาทพี่น้องเอ้ย เอาแล้วแหละ แล้วมีบ่ต้องเอามาอีกก็ได้เนาะ เพิ่นมีหลาย
เขาเอามาสู่
แม่นบ่ เอา เพิ่นมีหลายสีพี่น้อง
ดี ลกใหม่ๆ หลายบ่หลาย
น้องช้างงามๆ พี่น้อง
บ่อยากมี ມັນອຶດ ເອີ
ມາສ້າງ
ຊ່ວງນີ້ບໍ່ຢາກມີ.
ຊ້າງເຜືອກກໍມີ ອັນນີ້ຊ້າງນັ້ນ.
ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ງາມໆ ພີ່ນ້ອງ ຊ້າງເຜືອກກໍມີເດີ ຜູ້ໃດສົນໃຈກໍຕິດຕໍ່ມາເດີເນາະ ເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຊວຄຳກໍກຳລັງຈະກັບແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປທາງດ້ານໜ້າຂອງແຊວຄຳນີ້ເນາະ ກໍຈະອອກໄປພຸ້ນເນາະ ຊ້າງເຜືອກບໍ ຫຼືວ່າທາງໄປທາງປະຕູໄຊບໍ ບ້ານຮ່ອງໄກ່ແກ້ວເນາະ ໄປດ້ານໜ້າເນາະ. ແຊວຄຳບໍ່ໄປເນາະ ແຊວຄຳກໍຈະລ້ຽວກັບຄືນມາທີ່ເກົ່າເນາະ ທາງເດີມເນາະ. ນີ້ກັບຄືນມາຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດ້ານນີ້ກໍຈະເປັນດິນເປົ່າວ່າງເນາະ ເພິ່ນກຳລັງ ໜ້າຈະກຳລັງມີໂຄງການເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຕິດປ້າຍຂາຍເດີ ຢູ່ນີ້ ຕິດປ້າຍຂາຍໄວ້ເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນໄດ້ຂາຍຫຼືຍັງ ຫຼືວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຂາຍກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ. ແຄມທາງພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍຈະມີດອກໄມ້ງາມໆເນາະ ເກີດຂຶ້ນຢູ່ແຄມທາງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈະເປັນຄຸ້ມດຽວເນາະ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ ມັນເປັນຫົນທາງເນາະ ກໍຈະມີສຽງລົດສຽງຫຍັງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.